ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ นี่วัดใต้ ถ้าจะเก็บให้ครบ อันนี้เนื้อเงิน นะครับ อันนี้3แถว อันนี้3แถว อันนี้4แถว อันนี้07นะครับ นี่ เน้นจิ๋วหลวงตาจวนใช่ไหมฮะโอ้ยพระท่านเหนียวมาก นะครับนี่3แถวสภาพนี้ก็ต้องมี 30,000 กว่า3แถวบล็อกเงิน4แถวเนื้อเงิน อ่ะแล้วก็07เอาครบชุดเลยไหม นี่ชุดนี้นะ ใครอยากได้ครบชุดกด9มา เนื้อเงินน่ะหายากเนื้อเงินสวยๆแสนฝ่า นะครับเนื้อเงินสวยๆแสนกว่า นะครับแบบนี้ถ้าเป็นกระไหล่ทองก็แสนกว่าอันนี้เป็นผิวไฟ เนี่ยครบชุดนะ ผมให้คุณนะผมตีให้เลยนะเหรียญเนี้ยยังไงก็ต้อง 30,000ไม่ได้ใช้เลย เนี่ยถ้าผมตี 25,000 เหรียญเนี้ย 15,000 40,000 ละ เนื้อเงินเนี่ย 10,000ไม่น่าจะซื้อได้อันนี้เนื้อเงินนะครับหายาก นะชุดเนี้ย ใครเอานะ ผมเอาเท่านี้เหรียญนี้เหรียญเดียวเนี่ย ถ้าเป็นคนที่แบบไม่อยากแบ่งปันเนี่ยตี 4-5 หมื่นยังไม่น่าเกลียดเลยครับ เพราะเหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลย เนื้อเงินหายาก จะมีทั้ง3แถวบล็อก ธรรมดาและบล็อกทองคำเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก นะครับ เนี่ยผมคิดออกมาแล้วเนี่ยดีไม่ดีทุนผมจะเกินด้วย ใครที่อยากเอาไปศึกษาก็เอาไป เพราะว่า นะถูกกว่านี้ก็ให้ไม่ได้ อันนี้ถือว่าให้ถูกแล้วด้วยนะครับ อ้าว นะอ่ะส่วนอันนี้พอทบ16มีเลิกเสาห้า ครับ พอทบ16นี่เสกนะฮะในเลิกเสาห้า ใครอยากได้มา พอทบนี่ก็ที่สุดของเพชรบูรณ์แล้ว อันนี้ดูง่ายสบายตา อ้าว ก็ อันนี้ หลวงพ่อเกษมฝั่งพลอย1,000 เดียว ฝั่งพลอยด้วยนะ1,000 เดียว เนี่ยหลวงพ่อเกษมติดจีวรฝั่งพลอยด้วย อ้าว ฉะนั้น วันนี้เอานี้ไป นี่ ยอดอัฏฐารส พิษณุโลก ยอดอัฏฐารสพิษณุโลก เนื้อชินเขียวที่แพงที่สุด คือยอดอัฏฐารส ครับ นี่ วัดเนี่ยฮะผมไม่รู้ว่ากล้องส่องพระผมไปไหนผมไม่รู้ผมติดมาหรือเปล่า พระยอดอัฏฐารสพิษโลกองค์นี้ เป็นพระกุ นะที่เก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ยอดนิยมอันดับต้นๆของวงการ ผมเชื่อครับว่าคนเล่นพระรู้จักพระยอดอัฏฐารสหมดนะ แต่ ไม่ค่อยเจอแท้ นะครับไม่ค่อยเจอแท้ เห็นไหมฮะถ้าแท้ มีปานดำ มีไข่แมงดาเป็นเม็ดๆขึ้น คุณคิดว่า จะมีพระเกที่เกได้เหมือนไหมพระที่อายุ700-800 ปีเนี่ย คุณคิดว่าจะมีพระใหม่ที่ทำให้เหมือนกับพระ700-800 ปีได้ไหมไม่ได้หรอกครับ เซียนในกลุ่มตีเก เนี่ยมันคือปัญหาไงครับ ในกลุ่มมาเราจะไปเรียกเซียนเลยครับเราเรียกพ่อค้า นะอ้าวยอดอัฏฐารสองค์นี้ เอา 15,000 บาท 10,000 กว่าบาท เนี่ยพระกุยอดนิยมของเมืองไทยเอาไปแบ่งให้ ใช้คำว่าแบ่งจริงๆ10,000 กว่าบาทราคาเท่ากับเต่าสุขใจปี37นะอีกหน่อยคนกลับมาเล่นพระเก่าหมดแล้วครับคนที่เข้ามาเขาไม่ค่อยรู้จักพระเก่าแต่เวลาเข้ามาลึกๆแล้วเนี่ยพอรู้จักพระเก่าเนี่ยมาเจอพระเก่าเลยไม่ค่อยมีตังค์ ครับขอบคุณครับพี่วสันต์ส่องหน่อยกล้องไม่มีพี่ทวีปิด 15,000 เนี่ยฮะถ้าเซียนพระระดับเล่นพระมา 30-40 ปียอดอัฏฐารสนี่คือที่สุดแล้ว สวัสดีครับพี่ทวี นะครับคือที่สุดแล้วนะ พี่ทวีนะเก็บแต่พระเก่าพระหายาก ฉะนั้นเอารูปหล่อพระทบไป พระทบวัดชนแดน แน่นอนครับให้สบายใจได้เลยครับ ถ้าเป็นรูปหล่อทองเหลืองลมดำนะแท้ 1,000,000% ของเก๊เทรูปหล่อมาแล้วไม่ลมดำครับ นะฮะอันนี้ผมบอกเลยคือของเก๊ ทำเทรูปหล่อมาแล้วอ่ะมันไม่ทำน้ำยาลมดำหรอกครับ ถ้าเป็นรูปหล่ออะไรก็แล้วแต่ นะครับเป็นหล่อแล้วลมดำอ่ะ แทบจะแท้ไป 80% ขอพ่อเปลี่ยน 1,500 มีไหมครับพ่อเปลี่ยนอันไหน 1,500 เอ่ยนะครับ ปู่สวงโอ้ท่านเก่งนะที่สุดละพ่อทบองค์นี้เนี่ยเอา 6,000 นะครับโดดล่มตกมาล่มไม่กลางยังไม่ตายเลยพ่อทบ ครับพี่หนุ่ยเมืองนนท์นะ อ่ะ อันนี้เอา 6,000 อ๋อถ้าเก๊ผมคืนเพิ่มให้อีก 10,000 นะอันนี้เป็นทริคนะถ้าคุณเจอรูปหล่อหรือเจอพระกิ่งลมดำนะให้คุณรู้ว่าแท้อัตโนมัติ แต่ก็ไม่อยากใช้คำอัตโนมัติอยากใช้คำว่า 80% เพราะของเก๊มันเทพระหล่อมาไม่ลมดำหรอกครับไม่เสียเวลาไปซื้อน้ำยาลมดำมาลมอันนี้ปี 16ขอบคุณมากๆครับพี่ๆทุกท่าน พอทบ 6,000 พอทบวัดชนแดน อ้าว ก็จะมีเหรียญอันนี้ครับ เหรียญหายาก นะฮะพระแก้ววัดเหนือมหาสารคาม บางครั้งก็นะฮะ ใครอยู่จังหวัดไหนเขาก็มักจะซื้อพระจังหวัดนั้น พระเหมาให้ไปแล้ว นะครับต้นรายการอ่ะสแตมเจ้าคุณนอในกระดาษหนังไก่เนี่ยสแตมเจ้าคุณนอนี่เอา 2,000 พอ นะครับสแตมเจ้าคุณนอเอา 2,000 พอ อันนี้ทันหลวงพ่อ 2,000 บาท คือต้องบอกว่าตอนเนี้ย ผมซื้อพระ ใครมีปู่ไข่อ่ะกีบบัวอรหังน้ำเคลือบเขียวเนี่ย ติดต่อหาผมด่วนเลยนะ ใช่ผมต้องรีบไปดูลิเวอร์พูลครับ นะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ อันเนี้ยทันปู่ไข่ประวัติชัดเจนมากๆเอาว่าประวัติชัดเจนกว่าปิดตา ประวัติชัดเจนกว่าเหรียญด้วย ผมไปได้ประวัติมาว่า พระพิมพ์เนี้ยทำแจก นะครับ ให้กับกฐินหลวง ที่รัชกาลที่6เสด็จ นะฮะ พระราชทานกฐินหลวงให้กับวัดบพิตรพิมุขนะหรือวัดเชิงเลน คุณคิดดิพุทธคุณเท่ากัน นะ หลวงปู่ไข่ ที่เสกแน่ๆบางอย่างพ่อค้าพระไปเมคให้เป็น10 ล้าน บางอย่างพ่อค้าพระไปเมค ล้าน2 ล้าน แต่แบบเนี้ย 2-3 หมื่น สำหรับผมอะถ้าผมรู้อะ ผมไม่ได้แคร์ครับอันไหนจะแพง นะ แต่ผมชอบซื้อพระที่ผมรู้ดีซะอีกครับ ไม่ต้องไปเสียเป็นแสนเป็นล้าน ก็ได้พุทธคุณหลวงปู่ไข่ใช้เท่ากัน นะ ฉะนั้นกีบบัวอรหังปู่ไข่องค์นี้ เป็นรายการสุดท้ายวันนี้ อ๋อเดี๋ยวก็แพงครับ คือแน่ๆเวลาคนรู้แล้วนะครับคือตอนแรกอะไม่รู้ นะครับแต่เวลาคนรู้แล้วอะคนคิดเป็นเยอะครับ ไม่งั้นจะมีพระที่อดีตถูกปัจจุบันแพงได้ไงครับ นะครับกีบบัวอรหังปู่ไข่องค์นี้ รายการสุดท้ายวันนี้ นะครับใครอยากได้กด8มาแล้วกันกด8ให้ผมเยอะๆรายการสุดท้าย เพื่อนๆครับเพื่อนๆได้พระจากผมไปอ่ะ ไปหาข้อมูลใน Google แล้วมันดีอ่ะเพื่อนๆก็มีความสุข เพื่อนๆได้พระจากผมไปอ่ะ มีคนมาขอซื้อหรือเก็บไว้อนาคตแพงขึ้นเพื่อนๆก็รักผม ฉะนั้นพระทุกอย่างที่ผมนำมาให้เพื่อนๆ ผมไม่เคยเอาพระกระแสมาให้ ถ้าผมได้พระกระแสมาออกมาผมขายถูกเลย ผมก๊อปปี้รูปแบบการเล่นพระของชีวิตผม ว่าผมเก็บพระแบบไหนเล่นพระแบบไหนแล้ว มันดีมันมีความสุข มันได้กำไรจริงๆผมก็เอาสิ่งนั้น มาให้กับแฟนเพจของผมนะฮะฉะนั้นองค์นี้ นะครับผมให้ประมูลรายการ นี้เวลา1 นาทีครับ อ่ะคุณมีเวลากัน1 นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรายการสุดท้ายฮะ นี่แหละครับอะไรที่ทันตัวปูไข่ ไม่ทัน ก็ยังหลายหลายตังค์ ชัดเจนสุดครับผมบอกเลยนะถ้าให้ผมเลือกแขวนพระหลวงปู่ไข่ ที่แขวนแล้วมั่นใจนะคือกีบบัวอรหังแบบนี้ จริงๆ เพราะกีบบัวอรหังแบบนี้ดูแท้เก๊ได้ง่าย 2ประวัติการทำแจกกฐินหลวง ชัดเจน นะครับชัดเจนว่าทำในปี2468นะครับ หมดเวลาครับ นะใครได้ไปดีใจด้วย แล้วผมบอกเลยนะ อนาคตอ่ะพระกีบบัวอรหังปู่ไข่ จะเป็นพระ ที่แพง ว่ากีบบัวอรหังหลวงปู่ไข่นั้น สร้างแจกงานกฐินหลวงที่รัชกาลที่6พระราชทานกฐินหลวงให้กับวัดบพิตรพิมุข ปี2468อันเนี้ยทันปู่ไข่แน่ๆ นะปิดตาสร้างปีไหนอะ มีประวัติไหมองค์เป็นล้านอะ เหรียญสร้างปีไหน ประวัติที่กล่าวถึงการสร้างเหรียญเนี่ย ยังยืนยันไม่ได้เลย แต่ที่ยืนยันได้แน่นอนอ่ะคือกีบบัวอรหังนี่แหละครับ <laughs> นะครับ ปิด นะ ปิดเหรียญกระตึกเชียงมั่นนะครับอัลปาก้าอยู่ที่ออฟฟิศครับพี่ภูมิพัฒน์ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคอนเทนต์แล้วผมส่งให้พี่ภูมิพัฒน์เลย 3,000 ครับไม่ใช่ปัญหา น้ำเคลือบนะครับก็คือเป็นเคลือบเดียวกับที่เคลือบโอ่ง นะครับน้ำเคลือบก็เป็นน้ำเคลือบ เป็นแก้ว เผาไฟละลายเคลือบแบบที่เคลือบโอ่ง นะแล้วผมบอกเลยว่าประวัติชัดเจนสุดคือกีบบัวอรหังแล้วใครมีกีบบัวอรหังคนบอกโอ้ยไม่แพงเขาเล่นปิดตาเขาเล่นเหรียญเอาดีครับ นะฮะ ไม่แพงซีดีครับ ได้แขวนพระที่ชัดเจนราคาไม่แพงฮะ ถ้าฉะนั้นวันนี้ ผมจะกราบลาแฟนเพจไปด้วยเหรียญ หายากอีกเหรียญหนึ่งของ วงการพระเครื่องแห่งประเทศไทย เหรียญพระแก้ววัดเหนือมหาสารคาม นะวันนี้โอ๊ตบางแพต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกๆท่าน สวัสดีครับ